เมื่อเราได้ตัว ยู อาร์ แอล ที่เพื่อนหรือทาง SA แชร์มาให้เป็น Claude ที่เป็นหน้าจอตัวอย่าง ยกตัวอย่างที่ผมได้รับตัวนี้มาเนี่ย เป็นหน้าจอ Prototype ของการออกใบกำกับภาษีเต็มรูป ซึ่งในนี้เนี่ยมันสามารถที่จะกดแล้วก็แสดงตัวอย่างข้อมูลมานะครับ แปลว่าผมต้องพัฒนาให้ได้ตามหน้าจอที่ทาง SA ออกแบบมาหน้าจอแบบนี้ทีนี้วิธีการให้ผมต่อยอดได้ง่ายๆเนี่ยครับเมื่อเมื่อถูกส่งมาด้วย AI ตัวนี้เนี่ย ผมสามารถที่จะมากดตรงส่วนนี้ได้นะครับเพื่อให้มันถอดออกมาเป็นโค้ดที่ Optimize เกตว่ามีในโค้ดตัวอย่างมันจะมีการเตรียม Data ไว้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ถ้าเกิดผมจะต้องเอาไปใช้เขียนเชื่อมกับฐานข้อมูลก็เอาฐานข้อมูลมามาใช้แทนในชุดที่เซตเตรียมไว้นะครับ ทีนี้ผมก็จะได้โค้ดแบบที่ทาง SA สั่งงานมาแล้วนะครับ หน้าตาทำงานได้แบบเดียวกันนะครับ ก็เอาโค้ดนี้ไปใช้งานได้เลย เดี๋ยวในขั้นตอนที่เรื่องของการเอาโค้ดตรงนี้ไปใช้งานใน วี เอส Code เนี่ย เดี๋ยวผมนำเสนอใน อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ให้เห็นว่าเราสามารถที่จะเอาตัวอย่าง prototype มาที่ได้รับมาแล้วก็มาสร้างกด remark ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาออกมาเป็น source code ที่เราสามารถ Copy ไปใช้ได้นะครับ